นะฮะดูว่าโครงเหล็กนะครับข้างบนสุดตัวนั้นคือตัวแปนะครับผมก็คือพอยิงแปแล้วเนี่ย เราก็จะ ได้รู้นะครับว่า ในส่วนของ ตัวหลังคานะครับ ซึ่งก็จะยิงนะครับมายึดตัวแปตัวนี้แหละนะครับซึ่งเราก็จะเห็นแนวว่าเป็นอย่างไรนะครับเช็คนิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นผนังเสาเป็นอย่างไรนะครับผม เนี่ยมันทำให้เรารู้นะครับในเรื่องของระดับต่างๆ สวัสดี ยามเย็นครับผมนะ วันนี้มาอัปเดตนะครับในส่วนของตัว บ้านสวนนะครับผมก็ ในส่วนของการใส่นะครับขึ้นอะเส นะครับผมนะอะเสรัดคอเสาเรียบร้อยนะครับผมก็จะมีเสาปูนหลักๆนะครับ4ต้นอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็จะมี เสาเหล็กนะครับขึ้นมานะครับรับเนาะนะครับขึ้นมารับอีก นะฝั่งนี้2ต้นนะครับแล้วก็ฝั่งทางนู้นอีก2ต้นนะครับผม ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ นะครับวันนี้ก็ได้อะเสนะครับเรียบร้อยตามแบบเลย นะครับอะเสตามแบบเลยแล้วก็เดี๋ยวนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ยิง ในส่วนของตัวจันทัน นะครับจันทันเนาะก็จะง่ายขึ้น นะครับก็จะง่ายขึ้น อัปเดตกันนะครับ ก็บางส่วนเนี่ยเรา มีการเริ่มก่อละ นะครับเริ่มก่อละ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเคอัปเดตกันเนาะนะครับ ตัวอะเสเนี่ยเราใช้เหล็กนะครับตัว4นิ้วคูณ2นิ้วนะครับผมนะก็ค่อนข้างใหญ่เป็นไซส์มาตรฐานนะครับนะโครงสร้างเหล็ก นะไซส์มาตรฐานเลย สวัสดีครับนะอัปเดตความคืบหน้านิดนึงครับ การก่อนี้นะครับ นะครับก็ติดตั้งนะครับวงกบประตู นะครับหน้าต่างนะครับแบบโมจินิดนึงเนาะนะครับ นะฮะก็ ขึ้นนะครับกำแพงด้านหลัง นะครับไปละ เดี๋ยวอัปเดตกันนะครับ ก็มีเททับหลัง นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง2บานนะครับผมด้านหลังก็เป็นหน้าต่างไปทางนู้นนะฮะ นี่ฮะ โครงหลังคาเชื่อมอยู่นะครับผม ก็ใกล้เสร็จละนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา ใส่แปนะครับแล้วก็ สั่งหลังคามานะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของประตู นะครับผมก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นประตูไม้สักนะครับสวยเลยนะ ข้างก็ก่อละนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวอัปเดตกันนะครับ มาดูอีก หนึ่งงานนะครับของ เรเซอร์นะโอ้โหนะต้องบอกว่า อเนกประสงค์จริงนะครับในส่วนของตัวเรเซอร์นะครับ สิ่งที่ เราได้นะครับในส่วนของตัว เรเซอร์นะครับจุดหนึ่งอยากจะพาดูนิดนึงครับยิงโครงหลังคายังใช้ได้เลยนะ นี่ฮะ นะครับเห็นไหม นะฮะไล่ไปนู่นเลย สุดยอดนะ เราก็จะได้แนวนะครับผมในส่วนของตัวการเชื่อมเหล็กเนาะ นะครับนี่คือ เราใช้นะครับผมหรือว่าประยุกต์ใช้ในส่วนของเรเซอร์ นะครับที่น่าสนใจเลย นี่ฮะ นะฮะ นี่คือเป็นระนาบนะครับที่ยิง แกนแนวดิ่งนะครับผม จากตัวนี้นะที่เราวาง นะครับ ส่วนเนี่ยฮะแกนแนวดิ่งของตัวนี้นะฮะ ซึ่งเราก็ยิงขึ้นไปนะครับดูแกนตรงนู้นฮะ แม่สุดยอด อเนกประสงค์จริงๆนะครับ ยอมรับเลย นะฮะดูว่าโครงเหล็กนะครับข้างบนสุดตัวนั้นคือตัวแปรนะครับผมก็คือพอยิงแปรแล้วเนี่ย เราก็จะ ได้รู้นะครับว่า ในส่วนของ ตัวหลังคานะครับ ซึ่งก็จะยิงนะครับมายึดตัวแปรตัวนี้แหละนะครับซึ่งเราก็จะเห็นแนวว่าเป็นอย่างไรนะครับเช็คนิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นผนังเสาเป็นอย่างไรนะครับผม เนี่ยมันทำให้เรารู้นะครับในเรื่องของระดับต่างๆ จุดมาร์กต่างๆนะฮะค่อนข้างดีเลย นะครับ ท้องฟ้ากำลังสวยนะครับ นี่ฮะ วันนี้ก็ อะเสเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จันทันเสร็จเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับก็ ไล่ยิงแปรนะครับซึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรายิงแปรน่าจะเสร็จ นะครับจริงๆก็ใช้เวลาไม่นาน นะครับใช้เวลาไม่นาน พอยิงแปรเสร็จปุ๊บก็แน่นอนครับ ตัว หลังคานะครับเราสั่งเข้ามาก็เดี๋ยวยิงนะครับหลังใหญ่ตรงนี้ นะครับ โดยความกว้างนะครับแล้วก็ความยาวนะหรือว่าความลึกเอาหน้ากว้างก่อนนะครับหน้ากว้างก็ ถ้าเราดูในส่วนของ เกี่ยวกับ มาตรฐานนะฮะของแผ่นเนี่ยนะก็จะอยู่หน้ากว้างอยู่ที่ 9.12 นะครับ 9.12 เนี่ยนะครับก็คือ 12 แผ่นพอดีเป๊ะเลย นะครับแล้วก็ลึกไปใน6เมตรนะก็ความลึกไปก็คือ6เมตร อ่ะโอเควันนี้อัปเดตประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการประยุกต์ใช้ตัวเรเซอร์นะครับผมค่อนข้างที่งดงามเลยทีเดียวนะครับ